เซตเอเซตซีเซตซีเฮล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 
Clear yourself, clear yourself, clear yourself, clear yourself. Nice, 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 nice. You get ace, I, I give you, I give you operator. You are go on. Nice try, nice try.
กูบอกกันเลยไม่ใช่สร้างเพื่อเด็กอะด่าทุกคำ
I, I be double frag, I be double frag, I be double frag, okay.
เจอลูกซองวะแน่ไอ้สัตว์เฮียเหลี่ยมเฮียเนี่ยเซตซีอ่าเฮล
No, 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 no. There you come.
คิวทำอะไรดัน
Nice, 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 go, nice go.
นึกไม่ออก
One, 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 one. Why you die?
I don't know.
Defenders
ในเคทำตัวอะไรกันตรงนี้วะ
มาลงแรงเลยดีกว่า
เย่เย่ลงแรงก็เย่เย่เย่ลงแรงก็เย่เย่
เดี๋ยวไม่อยู่
คิวทำอะไร
เวอร์สาม
I don't know.
No.
นี่เดือนเมษา
เอาไอคิวเล่นวาโล what the fuck
What the freak พวกเหี้ยนั่นมันไปไหนกัน โอ้ยพวกเหี้ยนั่นมันไปตีใครโดนอีกแล้ว
มาเลย เจอทุกเซิร์ฟแล้วมันได้มันนี่กับเงิน
มันมียี่สิบเอ็ดล้านมันมีมีร้อยยี่สิบ โอเค ลอง
No
อ่าพอขายมา เลิฟอะไร
<laughs> มันกดตีนกู
พี่ฟินิกขาย
จริงจัง
ฟินิกน้ำแข็ง นกเหมือนกันไง เป็นนกเหมือนกันไงแต่แค่เป็นน้ำแข็ง อ้าว น้ำแข็งก็ไม่ขาย เราก็เป็นบิ๊กมัมต่อไป เอามาสิจ้า
เอ๊ะ
พี่เจระเบิดหัวท่านเอง
โอ้โอ้
แอนนาตาทองสิกอด ฮะทำไมเสียงแปลกๆเหมือนเมื่อกี้เจ้าเลยวะ แอนนาตาทองสิกอด เออชัดเจนไอ้สัตว์ตีเจ้า ว่าอยู่มันรวมกันใหญ่
รำคาญแล้วยังแม่ เล่นก็เงียบที่เฮีย โอ้ fuck
เอ้ยพี่ พี่จะลงลงแรงแบบแพ้หรือชนะพี่
น่าจะทั้งสองอ่ะ
<laughs> พอพอพอชนะตาหนึ่งอีกตาหนึ่งก็แพ้ใช่ไหม
เดี๋ยว ช่วยกูด้วย
ไม่ก็แพ้สองตาชนะตาเดียว
มันเอาปืนขึ้นมายิงละ
คืออะไรพี่จบตาที่พี่ตีกับไอ้เหี้ย อันนั้นอยู่ยัง
จบแล้วจบแล้วชนะสิบสามต่อหนึ่ง
ชนะชนะว่ะเย้ชนะ
เสียงกูเริ่มนวลแล้ว เล่นมันตั้งนานละ
And the toxic God is
แต่มันชันวะ เรียวลิสโตเฮียนี่แม่ง โน เอาเดสัตว์
ไม่ใช่นะมันเกินที่ไว้ แหมมังกือไอ้สัตว์กลายร่างเป็นมังกือชัวร์กู ระเบิดหัวแม่ง เอ้าพี่ พี่
อืม
ไอ้บิ๊กมัมบินฟองน้ำไม่แตก
อะไร ก็ใช่ไงเพิ่งรู้เหรอ
ใช่เพิ่งรู้ อ้าว เซตกู
กูทำมาแล้วกูทำแต่ไอ้ไม้มาเรียบร้อยแล้ว
อ๋อบิ๊กมัมที่มันไม่แตกเพราะมันไม่ได้เป็นคนบินเว้ยมันเหยียบก้อนเมฆบิน
ตีน
มันไม่นับ แล้วก็ไม่มีใครสลอ ผลกาก ไงเลยบินได้แม่ โอ้ยซึนามิใครว่ากระตุก วายวาย กูอ่ะเอ้ยกูบินในน้ำเฮ้ยกูบัก พี่ผมบินในน้ำผมบักมันเกาะบิ๊กมัมเลย
โน
อย่าบักกับเกาะ ไอ้ควักไอ้ดาบเล่มนั้นออกมาก่อน เก็บค่าประสบการณ์ให้มัน พี่ดาบที่ drop จากบิ๊กมัม tier สองมันโหดกว่าใช่ปะ เปิดโหมดสองอะ And I don't know.
โกบี
โก เอ เอ บี เอ เอ บี เอ โอ้ยภาษา
ดีฟิว
ช็อกรัน
เอ้ยกูตอบโนหมดอะ มนุษย์มีมไปซะเลย จูอีสิ
Two is อีคิวขนาดกูอยู่ไกลกว่ากูตามทันเลย กูยังเห็นชื่อมันข้างล่าง
โนหมดอะ
โอ๊ยเอามือลั่นเอามือลั่น สวัสดีฟินิก เอ้ยมันมันเป็นน้ำแข็งแล้วพี่ มันเป็นน้ำแข็งแล้วมันก็ขี่นกโชว์ผมดิ พี่คิวมันขี่นกโชว์อ่ะมันไม่เป็นฟินิกแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ไงก็บอกแล้วมันเท่เฉยมันบอกแล้วมันจะเอาทำเอาเท่น้ำแข็ง
เฮ้ยเฮ้ยคิวมีคนไม่เปิดอ้าวไอสัตว์คิดว่ามีคนตี เปิด ถ้าใครกลางจังไรกลางโดม เหี้ยแล้วกลางโดมสองโดมติดสุดยอด เจ้าไปแล้ว นัว มันเอาไปแล้ว ไอ้ใครมาขังกู ใครมาขังกู โอ้ยบัก ที่ อุ้ยไอคิวบักไอเด็กเหี้ย